อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มีงานสองงานนะคะ คืองานในแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสาระที่ควรเรียนรู้ แล้วก็ มีงานใบงานนะคะ ใบงานที่สามนะลูก อ่า เปิดสาระที่ควรเรียนรู้หน้าที่สามนะคะ ถ้าเด็กๆเปิดถูก เด็กๆก็จะเจอรูปภาพเหมือนของของคุณครูนะคะ ดูซิว่าวันนี้เขาจะให้ทำอะไรเนาะ อ่า ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนข้างนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆบอกได้ไหมเมื่อเรากินอาหาร เราใช้อวัยวะส่วนใดของเราบ้างนะ เห็นไหมเด็กคนนี้กำลังกินนะ eat ดูสิคะเวลาที่เรากินอาหารเราใช้อวัยวะส่วนไหนของเราบ้าง ถ้าเด็กๆคิดว่าใช้ปาก ใช้ฟันใช้ฟันขอโทษลูกฟันนะคะ เด็กก็วงกลมฟันค่ะ ใช้ลิ้นไหมคะถ้าเด็กคิดว่าใช้ลิ้นเด็กก็วงกลมรอบรอบลิ้นนะคะ ใช้คิ้วไหมคะ ถ้าไม่ได้ใช้วงไหมคะเด็กๆไม่วงนะเราวงอันที่ว่าอวัยวะที่เราใช้เวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะคุณครูคิดว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยนะ เราน่าจะใช้ฟันเนาะ teeth นะคะเราใช้ teeth ในการแปรงฟันในการ กินอาหารแหมจะแปรงฟันแล้วยังไม่ทันได้กินเลยอ่าเด็กคุณครูก็วงเลยค่ะลูก เอ๊ะเราใช้ลิ้นไหมลูก ใช้สิก็เราจะต้องชิมอาหารนี่เนาะจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเอาเราก็วงลิ้นไปด้วย วืบช่างทางแปลว่าลิ้นนะคะอ้าวคิ้วไม่ใช้คุณครูก็ไม่วงเนาะเอาต่อมา เด็กๆบอกได้ไหมเมื่อเราเขียนหนังสือเราใช้อวัยวะส่วนใดของร่างกายบ้างนะ เฮ้กำลังเขียนหนังสือเนี่ย write เนี่ยต้องใช้อวัยวะส่วนไหนเนาะใช้มือไหมลูก ไม่บอกเที่ยวนี้ให้คิดเองนะใช้นิ้วมือไหมคะ ใช้หัวเข่าหรือเปล่า ครั้งนี้คุณครูไม่บอกนะเด็กๆคิดเอาเองวงกลมแล้วเอามาส่งคุณครูนะคะ มาดูอีกหนึ่งงาน ดูอีกหนึ่งงานนะคะ เขาให้ทำอะไรเนี่ย ใบงานที่สาม วาดภาพต่อเติมภาพฝ่ามือเป็นรูปไก่ไหนละภาพฝ่ามือไม่มีคุณครูให้เด็กวาดฝ่ามือของตัวเองลงไปก่อนนะลูกนะคุณครูจะใช้สีเขียว เอ๊ะฝ่ามือของคุณครูจะกลายเป็นไก่ได้ยังไงเนาะเด็กๆดูดีๆนะ คุณครูก็จะเริ่มวาดลูก เอาดินสอหรือสีก็ได้วาดไปเลยนี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ วนมาปึ๊บปึ๊บ มือนิ่งๆนะมือขยับนะ เดี๋ยวขยับแล้วไก่ไม่สวยนะลูกค่อยๆวาดใจเย็นๆบางคนใจร้อนนะไก่กลายเป็นลูกหมูเลยนะลูกนะ เอาละวาดเลยฟืบ เอ อปึ๊บ อ่า ตอนนี้เป็นมืออยู่นะยังไม่เป็นไก่เลยนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวจะเป็นไก่ละเด็กๆดูนะจะเป็นไก่ได้ยังไงนะมือของเด็กๆเนี่ยนะ ครูก็จะเติม งั้นไก่เข้าไป นี่ได้ไก่แล้วเห็นไหมเด็กๆโอ้โห อ่ะเติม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 ปีกให้เขาหน่อยเติมปีกอันนั้นเป็นหางนะนี่เป็นปีกไก่ฮะปีกไก่ปีกไก่ โอ้ยแม่ไก่กำลังฟักไข่อยู่ในเล้าเอาเติมเล้า เติมรังดีกว่ารังรังต้องอยู่บนฟางสิเนาะอุ้ยลูกไก่มันจะได้ไม่ตายเนาะออกมาอุ้ยอุ่นๆอ่าเติมเลยเติมเลยเด็กๆไม่ต้องเติมเหมือนคุณครูก็ได้นะลูกนะ เติมว่าเป็นแม่ไก่เกาะยืนอยู่ก็ได้วาดขาให้แม่ไก่ก็ได้ ลองคิดดูซิแม่ไก่จะทำอะไรได้บ้าง บางคนเอาเหมือนครูเป๊ะเลยนะ ฝึกไม่เหมือนกันบ้างเนาะจะได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์นะลูกเนาะเสร็จปุ๊บ ระบายสีมาให้คุณครูด้วยนะคะไก่ของเด็กๆจะได้สวยๆนะคะลูก